สวัสดีครับ ผม มินนะฮะ หรือว่า ชื่อเล่นไปก็ ลาครับผม ก็อย่างนี้นะอยากให้คนที่ ยอมแพ้ไปกับ ความที่เราต้องการ แล้วเขายอมแพ้ไปเพื่อ เขาทำไม่ได้เลย อย่างเช่นว่า คนที่กำลังอยากลดความอ้วน ยอมแพ้ไปเพราะว่า ตัวเอง ไม่ ไหวเลยครับ ก็ พูดไงดีฮะ ใครอยากลุกขึ้น มาสู้ก็ ลุกขึ้นได้ครับผม ใครที่ดูคลิปนี้นะฮะ ขอให้ สุขภาพแข็งแรงครับผม แม้ว่า ดูผมตัวแบบ ดำๆงี้ แต่ว่าเกิดที่เมืองไทย แม้ว่าจะไม่ใช่ พูดว่าไงดีครับ ไม่ใช่คนไทยฮะ แม้ไม่ใช่ แต่ ผมก็อยากให้คำแนะนำกับ ประเทศกับคนที่ผม ประเทศกับคน ประเทศที่ผมรักครับ อย่างเมืองไทย ผมรักที่สุดครับผม ผมเกิดในเมืองไทย เติบโตในเมืองไทย แล้ว ตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่เมืองไทยครับ อย่างเช่นครับ ผมอยู่เมืองนอก อยู่ที่ฟินแลนด์ ที่นี่ ผม เหงามาก บางครั้ง อยู่ตัวคนเดียว พ่อแม่ก็ไปจังหวัดอื่นครับ ไม่ไหวอย่างเช่นอ่ะ งั้นเริ่มกันเลยครับ เริ่มเข้า เรื่องที่เรากำลังจะพูดกัน อยากให้คนที่ยอมแพ้ไปกับความอ้วนของตัวเองแล้ว กำลังอยู่กับความอ้วนของตัวเอง นี่ผมไม่ได้ด่านะครับ ผมก็เคยเป็นครับ อย่าง อ้วนนะฮะ ไอ้ นี่ตอบตรงไหนวะ จืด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  โอเค โอเค งั้นก็ว่าผมเดี๋ยวแป๊บนะครับ ผมไม่รู้ฮะรูปตอนเด็กๆตอนอ้วนๆหายไปไหนหมด แต่ก็อยากให้คนที่ เคยเหมือนกับผมลุกขึ้นมาสู้ต่อครับ พูดไปแล้วก็ อยากกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมครับ แต่ก็คงไม่ได้หรอกครับ <sighs> ผมอ้วนแล้วเล่นกีฬาไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ โอเค เริ่มเข้าวิธีกันนะครับ งั้นก็ โอ้นะ ท่านผู้ชมครับ ไอ้นี่คือเคล็ดลับที่ผมทำมาตลอดครับ เช้า ใครที่มี เข้าเรียนธรรมดาของตัวเองเข้าเช้า คือ เมื่อไหร่จะเข้าโรงเรียนก็ตื่นก่อนที่ว่า จะไปโรงเรียนสัก ประมาณ1 ชั่วโมงหรือว่า ชั่วโมงกว่าๆนะฮะ ก็ฮะเทรนไปสักประมาณ10 นาที20 นาทีครับผม เดี๋ยวก็ได้ผลเองครับ ทำตอนเช้า แล้วก็ตอนเลิกเรียนก่อนเข้านอน นี่ก่อน อย่าเพิ่งไปอาบน้ำครับตอนมาโรงเรียนแล้วก็ ก่อนเข้า คนที่เข้านอนประมาณสักประมาณ3 ทุ่มหรือว่า2 ทุ่มหรือว่า4 ทุ่มนะฮะ หรือว่า5 ทุ่ม คนที่กำลังจะเข้านอน5 ทุ่มผมขอให้ ทำประมาณ2 ทุ่มครับ เผื่อเราต้องไปอาบน้ำอีกครับ อาบน้ำตอนค่อยเล่นนะครับผมตอนเช้าก็ต้องอาบครับ โอเคตอนนี้ที่เมืองฟินนะฮะ สัก ที่นี่ สามทุ่มครึ่งครับผม ก็ฮะเมืองไทย ก็ถ้า5 ชั่วโมง ผ่านไป เนี่ยครับ เมืองไทยก็ ตี 2ครับ วันนี้วันอาทิตย์เดือนที่4วันที่20ใช่ปะวะ น่ะ โอเคครับใช่ครับ 2014 นะฮะ อย่างเช่นมาเริ่มกันเลย คนสเต็ปว่าไม่ต้องกันอะไรนักหนาครับผมก็แค่ คุณ นี่คือท่าของมวยนะฮะ คุณยืนยังไง แล้วแต่ เราถนัดครับแล้วแต่เราถนัด คือผมถนัดแคบๆหน่อยฮะ แล้วก็ไม่ต้องอะไรครับสเต็ปขาครับ footwork footwork นี่คือผมเล่นมวยสากลก็เลยทำเป็นฮะ แล้วก็ครับ ไม่มีอะไรนอกจากว่า ท่านครับ ต้องลุกขึ้นมาแล้วครับผม คือ20 นาทีนะฮะ นี่ผม ให้ดูทำให้ครับ ผมคงทำไม่เกินให้3 นาทีครับ แต่ธรรมดาแล้วผมทำเป็นชั่วโมงชั่วโมงครับ โอเค เงียบ ไม่ค่อยเห็นครับ เล็กเกิน โอเคครับ แล้วก็ ลูกเย็บครับ มัดเย็บ ไปค่อยๆครับค่อยๆค่อยๆแล้วก็ค่อยแรงๆขึ้นมาแรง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  นอกจากนั้นครับท่านผู้ชม เย็บเสร็จ uppercut uppercut ครับ ก่อนที่จะไป uppercut รู้จักหมัดตรงกันอยู่แล้วแล้วก็หมัดตรงครับ นะฮะ แล้วก็ uppercut ฮะ uppercut โอเคแล้วก็เราก็มารวมกัน มาปุ้งปุ้งปุ้ง อ่าฮะ แล้วก็ครับ ไม่ต้องอะไรมากครับแล้วก็เริ่ม train ให้แบบเป็นมวยไปเลยครับ ไอ้นี่สาธิตแค่นี้ก็พอครับ คือเกือบจะถึง วันเกือบจะถึงเวลาที่ผมต้องเข้านอนฮะ ง่วงนอนมากครับ แต่ว่า ยังไง ผมก็ต้องไปอาบน้ำอยู่แล้ว งั้นก็ ขอให้ท่านผู้ชมที่ดูนะฮะ เริ่มขึ้นมาสู้ใหม่ แล้ว คนที่ถ่ายคลิปเข้ามาอย่างผมหรือว่าถ่ายคลิปไปต่อแล้วให้คนที่แพ้ยอมแพ้ไปแล้วลุกขึ้นมาสู้ ผมจะขอบคุณคุณมากครับ ไม่รู้จะทำอะไรดีแต่ว่าผมกราบขอบคุณครับผมงั้นลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ